แล้วโรงพยาบาลที่ว่าเนี่ยมีทั้งหมดเท่าที่พบในปัจจุบันหนึ่งร้อยสองแห่งอยู่ในประเทศไทยเนี่ยประมาณสามสิบแห่งนอกนั้นก็อยู่ในกัมพูชาอยู่ในประเทศลาวตอนใต้ แต่อโลคยาสาร มีสัญลักษณ์สำคัญที่ทำให้เรารู้ว่านี่คืออโลคยาสารสามประการด้วยกันครับ ประการที่หนึ่งเลยเนี่ย มีชื่ออยู่ในจารึกของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดว่าอยู่ตรงนั้นตรงนี้ นะ อันที่สองครับ มี พระพุทธรูปที่ใช้ชื่อว่าพระชัยเภสัช เป็นพระพุทธรูปประจำอโลคยาสารให้คนนั้นมา ขอพรจากท่านเพราะว่าการการที่ผู้ป่วยมารักษาโรคเนี่ย ในปัจจุบันก็ยังใช้วิธีนี้อยู่ครับ มารับยามารับการรักษาพยาบาลจาก หมอจากพยาบาลขณะเดียวกันก็ต้องหา